สวัสดีครับ
นี่พี่พงษ์พี่จ๋าครับ
สวัสดีครับพี่พงศ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผม
ครับผม
เราไม่ได้คุย YouTube กันทักทีเลยไม่ได้คุยไลฟ์สดทักทีเลย
เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปให้
ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้พี่โนน
เดี๋ยวถ่ายรูปนี่พี่จ๋าพี่จ๋าให้
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีพี่จ๋า
ะ
จ๋า
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปก่อน
ครับผมยินดีที่
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้พี่โน่
ยินดีที่รู้จักนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
เออ
คือครึ่งข้ามคำแรกนะก็
ครับ
ยังไม่ได้ ว่าจะไม่ว่าได้คุยกับพี่พงษ์ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสยังไม่ว่างเลย
ครับ
ครับ
ทำแต่งาน
ไม่
เออ
ครับผมไม่ตรงกันเลยเวลาไม่ตรงกัน
อืม
เดี๋ยวจะเอารูปไปแกล้งพี่โน่
ใช่ที่นี่ตี 2แล้วสบายดีใช่ไหมครับถ้ามีโอกาสคงได้เจอ
ครับ สบายดีครับ
ค่ะ
กันครับ ไม่ได้กลับเมืองไทยนานแล้วครับผม
ครับผม ครับ
อ๋อเดี๋ยวได้เจอกัน
อืม
ช่วงนี้มีโควิด
ครับขอบคุณ
เมืองไทยเขาก็ต้องมีกักตัวครับ
ใช่เป็นโควิด เรื่องโควิดเป็นไงบ้างครับที่ประเทศไทยครับผมเป็นห่วงนะครับ
ที่ประเทศไทยไม่ค่อยมีครับ ประเทศไทยยังไม่เจอใครเป็นโควิดครับ
มีแต่คนข้างนอกเข้ามา
อ๋อแต่ที่นี่ก็สวัสดีครับคุณก๊อฟสวัสดีครับ
มิด อา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่าย
หายไปนาน
โอ้มาเป็นกลุ่มเลย
มีดัง
มาเป็นกลุ่มเลยครับผม
ครับ
โจโน่มาไหมเนี่ย
มาเลยโอ้
แล้วพี่จ๋ากับพี่พงษ์อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กทมครับอยู่
อ๋ออยู่กรุงเทพอ๋อ
ครับผม
อ๋ออยู่กทมครับอ๋อผมอยู่สุโขทัยนะครับแต่ตอนนี้มาทำงานอยู่นิวซีแลนด์ครับผม
ครับผม
อ๋อ
ถ้ากลับไปเมืองไทยจะได้เจอกันนะครับ
ครับผม
แต่
อยากกลับไปทำอะไรผมอยาก
กลับเมืองไทยเมื่อ
ไปทำ YouTube ไอรายการ YouTube ครับผมอยากทำที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อ้อ
นี่ผมมีไม้กันสั่นด้วยครับผม
อ้อโอเคดีครับดีครับ อ้อโอเคมีไม้กันสั่นด้วยเยี่ยมสุด
อืม
นี่ของพี่พงษ์ก็มี
ยอดเลย
ใช่ครับผม
นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไงเดี๋ยวแม่
ใช่ไหม
เดี๋ยว
โชว์
ครับผมพี่พงศ์ก็มีแล้วครับผม
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พงษ์เอาพี่พงษ์โชว์หน่อย
ถ้า เกิด ผม
เดี๋ยว
พี่พงษ์ก็
ผมว่าทำ YouTube ที่เที่ยวที่ท่องเที่ยวกับนิวซีแลนด์
ถ่าย MV อยู่
นี่
น่ะ
นี่
ผมก็ไม่มี
พี่พงษ์พี่พงษ์มีตัวนี้
อย่าลืมเข้า
ผมก็มีอะครับ
<chuckles>
พี่นัทพี่นัทครับ พี่นัทครับ
เดี๋ยวเรามาทำด้วยกัน
ครับ ผมว่าทำ เดี๋ยวจะไปจอยด้วยกันนะครับเดี๋ยวจอยกันไปจอยกันมากลับไปเมืองไทยครับผม
ครับผม ได้
ก็ผมทำอยู่ที่นี่อะผมทำที่ท่องเที่ยว
ครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมเที่ยวนิวซีแลนด์ต่างๆ
เก่ง
ครับ
ที่ผมก็ลงไปเยอะเยอะเหมือนกัน
อ่าเห็นสวย
ผมทำมา1 ปีแล้วมีคนติดตามแค่1,600กว่าคนเองอะ
ครับ
รับชมเท่าไหร่แหละ80,000แต่
ครับ
ตอนแรกอะผมไม่ได้ตั้งใจทำ
ครับ
คือมาตั้งใจทำจริงๆอะตอนโควิดครับผมหยุด4 เดือนก็เลย
ครับอ๋อ
แต่เสียงเหมือนคนภาคเหนือ
ทำเต็มที่เลยครับ
ครับครับ
อ๋อ
เสียง
ก็
คนเหนือคนเหนือ
อ๋อผมคนสุโขทัยก็ประมาณนี้แหละครับ
นะประมาณนี้แหละใช่
<laughs>
เหนือนะ
โอเค
เออ
แต่ก๋วยเตี๋ยวให้ขาป่ะ
ก็ นี่ไงครับผมก็
น่าจะ
พี่พงศ์สุโขทัยก๋วยเตี๋ยวให้ขาป่ะ
เพราะว่า ไม่รู้
อะไรนะครับ
น่าจะหกคนหรือ ผมไม่แน่ใจจุด
บอกว่าสุโขทัยคือที่เที่ยวอะไรนะ
ว่า
สุโขทัยนี่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาป่ะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
โลก
<chuckles>
พี่นัทครับแล้ว
เคยไปสุโขทัยไหมครับอืมถ้ามีโอกาส
เคย
เฮ้ย
กิน
เคยไป
แล้วไปด้วยกันนะครับ
เคยไปสุโขทัยครับ ครับผม
พี่นัทครับกลับเมื่อไหร่ครับ
ครับผม ก็
มีข่าวว่า
อะไร
สุสิกันแต่เรื่องนะครับมีข่าวว่ากลับสุโข เห็นในโพสต์อยู่เขาบอกว่ามีได้รับตั๋วเครื่องบินแล้วแต่ไม่รู้เก็บทันหรือเปล่าน่าจะไม่ทันเนาะ
อ๋อครับโจโน่มาแล้วครับทุกคน
สุโขทัย
ไหนเอ๊ะจูโน่มาแล้วจูโน่มาแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่าย
สวัสดีครับ
เยี่ยม
เออ
อ้าวแล้วหายไปไหนอะนัดหายไปแล้วอะ
อ่ะ มาเลยพี่นัท
น้องนัดหายไปไหน
สวัสดีครับ
มาให้ครบเดี๋ยวถ่ายให้หมดเลย
ใช่ครับ
พี่นัท
ได้
สวัสดี
เข้ามาแล้ว
แค่สาม
ครับ
ยืนเฉยๆสิบอกจูโน่ยืนเฉยๆเดี๋ยวพี่จ๋าจะถ่าย
คนป่ะเนี่ย
พี่นัท
รูปให้
พี่นัทสวัสดีครับพี่นัท
นี่ไงพี่นัทมาแล้ว
ขออภัยครับผมเมื่อกี้หลุดไปสวัสดีครับคุณ
พี่นัท
อ๋อโอเคโอเค
โจโน่
โอ้โหสี่คนพร้อมกันเลย
ครับผมสี่คนเลย
พร้อมกันเลยครับผม
ดีใจ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสถ้าหิมะตกหรือไปไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายทำไปด้วย ให้ดู
ครับ
ให้ดูวิวนิวซีแลนด์นะครับ
มีอะไร
ฝาก
ครับ
ครับ
กดติดตาม
ผมดี
ไลฟ์สด
ช่อง
ดี
อยากดู
ดีดีครับ
นัทโขทัยด้วยนะครับผม
ครับครับเห็นวิวแล้วสวยมาก
ครับผม มากครับ
นี่ก็เปิด
ครับ
เห็นแล้วใช่ไหมครับสวยสวย
เพลง
เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับ
อืม
นะ
ใช่ใช่ที่นิวซีแลนด์ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวนะครับพี่พงศ์พี่จ๋า
ครับสุด
ครับผม
พี่นัทครับ
เนี่ยเดี๋ยวส่งรูปไปให้
โอ้ผม
ครับ
ในกลุ่ม
ผมก็เพิ่งว่างตอนนี้แหละแต่วันนี้เน็ตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าฝนตกหิมะตกครับ
ครับ
ขออภัยด้วยนะครับ
ครับผม
โอเค ครับ
เสียงอะไรอ่ะ
<chuckles> จูโน่ทำอะไร
จูโน่
จูโน่
นัทครับ
ทำอะไร
ทำอะไรครับ
โจโน่ทำอะไรครับผม
เขียนกีตาร์ครับเขียนกีตาร์ครับ
อ๋อดีกีตาร์โอเค
พี่นัทได้ยินไหมครับ
อืมพี่จ๋าส่งรูปภาพมา แล้ว
ไม่ร้องเพลงโชว์
ครับสวัสดี
อันนี้น่าจะเป็นกีตาร์ตัวนี้
โอ้โอเคอ๋อน้องโจโน่เล่นเป็นไหมครับ
เล่นยังไม่เป็นเลยครับเล่นยังไม่เป็นครับ
กำลังหัดจูโน่กำลังหัดเล่น
อ๋อต้องให้พี่ปั๊บไปส่งไปหาพี่ปั๊บนะครับผมให้พี่ปั๊บสอนนะ
ใช่ครับ ผมรู้สึกเรื่องแม่บอกว่าเรื่องนักร้องไม่เป็นเลยไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยเรื่องนักร้องพี่ปั๊บไงผมบอกว่าอยากเจอพี่ปั๊บที่สนามบินผม
เออ อ่า แล้วได้ไปไหมครับ
แต่จู
ยังไม่ได้ไปเลยผมว่าอยาก
พี่นัท พอดี ทุกคนอยู่พี่นัทได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
พี่นัทได้ยินไหมครับ
ครับก๊อฟ ได้ยินก๊อฟครับ
ได้ยินครับ
เอออย่างนั้นแหละ
ได้ยินครับ
พี่นัทอย่าลืมนะ เดี๋ยววันที่3เดี๋ยวพฤศจิกายนผมจะเปิดเพลงทั้งเพลงที่ทุกคนชอบฟังที่ผมชอบฟังเนี่ยมาใน YouTube
โอเคครับ เพลง
ผมนะครับ
ที่ผมชอบฟัง โอเคครับโอเคครับได้ครับ
เพลงที่ผมชอบฟังนะว่ามาจากแผ่นซีดี
อืม
เลยอะครับ
ครับผมจับภาพ มีใครจับภาพให้หน่อยครับผมแล้วส่งมาหน่อยนะครับ
ครับ
ไอ้อะ
อืม
อ้าวเงียบกันหมดเลย
กินข้าวกันยังครับทุกคน
แล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
กินแล้วครับ
เมื่อกี้ใครจะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ผมกิน
ร้องเพลงไม่ร้องเพลง
เมื่อกี้ใครจะร้องเพลงให้ฟังอ่ะไม่ร้องเพลงอ่ะ
ของไอ้ ตอนนี้
ใครโอ้เห็นที่จะเห็นส่งมาว่าร้องเพลงอะไรกันเห็นบอกพี่พงศ์บอกว่าโตโน่ช่วยร้องหน่อยอ๋อ
ล่าสุด ที่
อ๋ออันนั้นเพลงอะไรนะ <chuckles> จำเพลงอะไรนะที
ขอบคุณที่รักกันครับ
่ อ่าใช่ใช่ขอบคุณที่รักอ่ะ
อ๋อขอบคุณที่รักกันอ๋อครับผม
ใช่ครับขอบคุณที่รักครับ
ผมชอบฟังนะเพลงอ่ะชอบมากเลยแต่ร้องไม่เพราะ
<chuckles> ไม่เป็นไร
เพี้ยนมากเลยเหมือน
ไม่
เหมือนกันนะครับร้องเพราะ
อืม
ไม่เป็นไรร้องได้ไอ้
ผม เพราะว่า
แต่งมากัน
หัดร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
แต่ร้องแล้ว มีความสุขก็พอไม่สนใจหรอกผมอ่ะ
ใช่ร้องให้มีความสุขพอครับเพราะไม่เพราะนี่ขอเรามีความสุข
อืม ใช่ใช่ ใช่ขอให้เรามีความสุขผมเคยไปดูโปโตอยู่ครั้งเดียวน่ะไม่มีโอกาสได้กลับไปเมืองไทยสักทีเลย
ใช่ครับ อ๋อ
อืม
มีข่าวมาว่าจะไปแน่เลย
ไป ไปก็ได้ดูแค่ครั้งเดียว
แต่
ผมเคยไปดูใครต้องผมก็ไปดูตั้งหลายวงอ่ะอืม
ครับ พี่นัทครับ
ไม่รู้เมืองไทยทุกวันนี้เป็นไงบ้างเนาะไม่ได้กลับหลายปีแล้วอืม
พี่นัทครับพี่นัทครับ
ครับ
ครับ
มีข่าวว่า
แสงไฟจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเห็นภาพชัดไหมครับเน็ตไม่ค่อยดี
ครับผม ชัดชัดชัดเจนครับ
ชัดครับชัดครับ
อ๋อชัดเจนนะครับ อืม
พี่นัทครับ มีข่าวมาว่า
ครับผม
มีข่าวมาแคปเจอร์แคปแคปแคปชั่นดีกว่าคือว่ามีว่าได้ตั๋วเครื่องบินแล้วจะกลับเมืองไทยวันที่19กันยา
อ๋อครับผม
แต่ไม่รู้เก็บทันน่าจะไม่ทันเนาะ
ครับ
จริงๆเพราะว่ามัวแต่ซื้อของอ่ะผมรู้ ผมดูในคลิปผมซื้อแล้วซึ่งผมลืมมากเลยเนี่ย เราไม่มีเวลากลับไทยเลยอ่ะ
<chuckles> <chuckles>
เอาละ
โอเคโอเคโอเค
มือสั่น เดี๋ยวส่งไปให้ในกลุ่ม
เดี๋ยวพี่จ๋าส่งไปให้ในกลุ่มนะครับ
ได้ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ต่
ครับ
โอ้ยครับคุณก๊อฟคุณก๊อฟสุโขคุณนัทสุโขทัยกลับมาแล้วเหรอครับคุณนัท
ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวฝากผมมีเพจด้วยนะครับฝากเพจด้วยนะครับเพจนัทสุโขทัยนะครับ
ครับผม
มี YouTube มี TikTok ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับเหมือนกันครับ
อืม
โอ้ทำไมพวกคุณใช้ไฟอะไรทำไมถึงโป่งจังอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่เลยเหรอ
<laughs> ไฟบ้านธรรมดานี่แหละ
แต่ไฟผมแบบจะไปเปลี่ยนไฟใหม่มาแล้วครับผมไฟมันสี
ไม่
ใช่ครับ
ไม่อันนี้
เหลือง
จูโน่
อ่า
ไฟบ้านพี่พงษ์เป็น LED
เออใช่ครับจูโน่มัน
นี่เดี๋ยวนี่อันนี้เป็น LED
เออใช่ L เออใช่ถ้าใช่
เป็นไฟ LED ครับ
LED มันจะโปร่ง ใช่มันจะขาวแต่ของผมเป็นสีเหลือง
ใช่ครับ ครับ
ผมก็เลยดูไม่หล่อเลย
เออรออยู
<laughs> รออ่ยู่รออยู่
อ๋อหล่ออยู่ใช่ไหมครับผม
ครับรอภาพ
เออไฟไม่แสงไฟไม่พอเออ
รออยู่
ครับ
อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมออกกำลังกายกันด้วยนะครับ
โอเคโอเคครับปลอดภัยโควิดครับ
ครับเป็นห่วงนะครับผม
ครับครับ
สู้ๆนะครับ
สู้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 ๆครับ
ก็เป็นห่วงนะดูแลตัวเองด้วยนะครับ โควิดน่ากลัว
ครับผม ใช่
อะไรนะอะไร
นิ
แล้วพี่พงษ์กับ
ที่เขาโพสต์อ่ะ
วซีแลนด์นี่
พี่จ๋าแต่งงานมากี่ปีแล้วครับ
ที่เขาโพสต์อะ
หืม
ที่เขาโพสต์อะไรอ่ะที่เขาแคปมา
อะไรนะครับ
แล้วที่อะไรนะ
พูดที่ดีนะ
ที่นิวซีแลนด์เนี่ยคนเป็นโควิดเยอะไหมครับ
เออตอนนี้หายแล้วครับผมตอนแรกอะเป็นเยอะครับผม
อ๋อ ครับ
เยอะมากครับผมครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วกลับมารอบที่สองแต่ตอนนี้หายแล้วปกติแล้วครับผมเลเวลหนึ่งแล้วครับ
ตอนนี้เบาแล้วใช่ไหม อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอเค
อืมโอ้ผมก็สบายใจแล้วครับผม
สู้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  ครับครับ
สู้ๆเส้นกันนะครับ
ครับผม
ก็เห็นแต่ในเฟซบุ๊กเนาะยังไม่ได้คุยกันเป็นจริงเป็นจังทั้งทีเลยก็ได้คุยวันนี้แหละครับผม
ครับ ครับ
อืม ก็ฝากติดตามแล้วพี่ทำ
โอเคนะจูโน่
YouTube เกี่ยว พี่ทำ YouTube ไหมอ่ะ เกี่ยวกับอะไรครับผม
อ่า พี่พงษ์ทำ YouTube การเมืองอะครับส่วนมากจะดูไม่ค่อยได้มันจะแรงไป
โอ้แจ๋ว โอเคครับอ๋อพี่เคยถามผมว่าน้องนาจะรับได้ไหมอ๋อได้ครับผม
ครับครับครับ ครับผม
อืม
พี่นัท
อ่า
พี่นัทครับพี่นัท
ครับผม
พี่นัทก็
ครับ
พี่นัทกลับไทยเมื่อไหร่ครับหวังว่าจะได้เจอกันปีหน้าหรือปีนี้หรือ
โอ้ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวบอกเลยครับผมเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ไปพัทยานานแล้วอยากไปเที่ยวเหมือนกัน ญาติก็อยู่ที่พัทยาเมื่อก่อนผมเมื่อก่อนผมอยู่พัทยาตั้ง10 กว่าปีนะพี่พงษ์
อ๋อโอเคโอ้
อ่าโห
เด็ก
อยู่นานเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
ปีหน้าเราปีหน้าจะมาไหมปีหน้า
อยู่นานครับผมญาติอยู่ที่นั่น
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดหาตัวเก็บเงินได้หรืออะไรมันโอเคโควิดอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวไปบอกเลยนะครับผม
ครับครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันครับ
ไปนัดกันไปเจอกันครับ
อ่า
โอเคนะ
โอโอเคครับถ้ามีโอกาสได้เจอกันแน่นอนครับผมแต่จะช้าหรือจะเร็ว
ครับผม โอเค
นะ
ได้ได้
ครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวสุโขทัยด้วยเออ
โอเค
มีรู้
ได้เลย
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
ลองพิมพ์ใน Google นะ
เดี๋ยว
สุโขทัย
ครับผมเขียนว่าทะเลหลวง ทะเลหลวงอ่ะสวยมากเลยครับผมเป็นรูป
เดี๋ยวนัดจูโน่ไป เดี๋ยวนัดจูโน่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่สุโขทัยด้วยโอเคไหมจูโน่
อ่าแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวพาไปเที่ยว
ยังไม่เคยเลยครับ
โอเคนะ
ที่บ้านครับผมบ้านเพิ่งปลูกบ้านกำลังปลูกใหม่เพิ่งบ้านเพิ่งปลูกใหม่ครับผม
ครับครับ ครับ ครับผม
ใช่
ในตัวเมืองปะ
อ่าบ้านผมเพิ่งปลูกใหม่สองหลังแล้วที่สุโขทัยอ่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลหลวงอ่ะทะเลหัวใจลอง พี่พงษ์ลองเข้าไปใน Google นะแล้วพิมพ์ว่าทะเลหลวงสุโขทัยอย่างสวยเลย
ครับ ทะเลหลวงสุโขทัยโอเคครับ
อืมแล้วเมืองกงเมืองเก่า
เป็นเลย
ใช่ครับเป็นรูปหัวใจเลย
แล้วคุณก๊อฟไม่หยุดเลยเหรอครับคุณก๊อฟ
ได้ครับได้ครับ ทะเลหลวงสุโขทัย
นั่นแหละทำไมถึงเรียกทะเลหลวงก็มาก่อนในหลวงนั่นแหละครับผม
อ๋อ
ครับครับ
ไม่ถึงคุณก๊อฟเลยเหรอ
อืม
ได้ได้เดี๋ยวไป search ดู
ดีใจจังเลยที่ได้คุยกันดีใจ
เฮ้ยคุณก๊อฟ
ครับผม
นะครับ
โอเคครับ
ใช่ คุณ
ดีใจเช่นกันครับ
ก๊อฟ ใช่ครับ
ครับผม
มีความสุขมากๆนะครับ
ครับผมก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ครับผม
โอเคโอเค
ที่เมืองไทยกี่โมงแล้วครับ
คุณ
ตอนนี้เหรอตอนนี้กี่โมงนะ
เดี๋ยวกัน
สามทุ่มเลยครับสามทุ่มแปด
เนี่ยดูในโทร
สามทุ่มแปดนาที
นาทีครับ
สามทุ่มแปดนาทีครับ
ไม่เจอพี่ไม่สำหรับพี่ก๊อฟเข้าไปหรือยังครับพี่ก๊อฟเข้าไปแล้วเหรอครับพี่ก๊อฟ
โอ้ที่นี่ตีสามแปดนาทีแล้วครับผม ตีสาม
อ๋อ
แปดนาทีแล้ว
ครับครับอ๋อ
อืม
นะ
ตีสามแปดนาทีแล้ว
ครับ
อ้าวเหรอตี
อ๋อ
3เลยเหรอโอ้ยดึกเนอะ
ครับผมตีสามแล้วครับนอนไม่หลับก็เลยเอ๊ะทำยังไงดี
อ้าวเหรอ
ก็เลยถามพวกพี่ว่างไหมก็อยากจะเข้าสักทีหนึ่ง
<laughs>
แล้วนี่จะหลับยังเนี่ยตีสามแล้ว
ความจริงน่ะที่ผมบอกว่าวันอังคารน่ะผมหยุดทุกวันพุธไง
ครับ
อ๋อ
อ๋อหยุดทุกวันพุธ
วันเอ่อวันที่ ใช่ใช่หยุดทุกวันพุธครับ
อ๋อถ้าหยุดทุกวันพุธ
อืม
ก็ไลฟ์วันอังคารใช่ไหม
ใช่วันอังคารนอนคืนเพราะว่านอนดึกได้สบายครับผม
เออ ไลฟ์วัน เออ ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคจะได้จำไว้เดี๋ยวจะ
อ่า ครับผม
ได้แจ้งจูโน่ไว้ทุกวันอังคารเรามาเจอกัน
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับกี่ทุ่มก็ว่ากัน
เดี๋ยวไปดูช่อง YouTube
โอเคโอเค
ได้เดี๋ยววันอังคารตอนคืนก็สักหนึ่งทุ่มสองทุ่มก็ได้ครับสองทุ่มประเทศไทยอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละครับ
อ่าโอเคได้ครับได้ครับ
ไม่ กลัวจะดึกกันไปครับผม
ไม่ถ้าสองทุ่มประเทศไทยที่นู่นก็สักตีสามมาดิ
อืม
นี่กี่ทุ่มแล้ว
ตีสองครับผม
สามทุ่มอ๋อตีสองอ้าวแล้วตีสองน้องก๊อฟ
ตี
พี่หมอ
ยังไอ้ย
ใช่ครับ
น้องนัทยังไม่
พี่นัทผีเสื้อเหรอครับ
ห่าง ประเทศไทยประมาณ6 ชั่วโมงครับ
อ๋อ
อืม
โอเคเดี๋ยวดูว่า
โอ้ผมชอบโพสต์นั้นพี่มากเลย เอ๊ะใช่พี่หรือเปล่าวะผมก็ไม่แน่ใจมีโพสต์หนึ่งอ่ะเออ
โพสต์ไหน โพสต์ไหนจ๊ะ
โพสต์ว่าอะไร
แต่ผมเข้าไปถูกใจอยู่แหละ
ว่าอะไรอ่ะ
โพสต์ว่า
ใช่ครับ
มุกมันพูดไม่ได้อะมัน
เมื่อวานนี่นะเมื่อวานผมไปเจอน้องเนยมาแล้ว
เดี๋ยวยูทูบมันจะโดนแบน
อ้าวโอเค
นะครับที่
โอเคไม่ต้องพูด
เจอน้องเนยพี่นัทเขาบอกเขามาชมมันแล้วครับพี่นัทชม
โดนใจมากครับ โดนใจมากครับ อืม
เขาบอกว่าพี่นัทเขาไปเห็นน้องเนยเขาไปดูคอนเสิร์ต
อะไรนะครับ
Potato Magic Hour ผมไปดูมาเลย
อ๋อ อ๋อน้องเนยน่ารักกันนะอ๋ออ๋อครับผมน่ารักดีครับผม
เขาอยากเข้ากล้องเลยเขาอยากเข้ากล้องเลย
นี่เขาอยากเข้ากล้องด้วยนี่
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดี
น้องวุ่นวายเขาอยาก
เธอ
น้องแมวชื่ออะไรครับ
เข้ากล้อง น้องวุ่นวายครับ
โอ้ที่นี่ก็เลี้ยงแมวนะแมวของผมต้องผมเลี้ยงไว้ที่ร้านอ่ะต้อง8
น้องวุ่นวาย
ตัว อืม
พี่นัท
โอ้น้องแมวน่ารักจัง
มี
น้องวุ่นวายครับน้องวุ่นวาย
พี่มีซีดีหรือยังครับพี่นัทพี่นัท
น้องแมวชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องวุ่นวายค่ะบอก
อ่า มีซีดี
ชื่อน้องวุ่นวายครับ
มีซีดี
ไปไป
อ๋อครับผมน่ารักน่ารัก เนี่ยที่บ้านผมอะก็เลี้ยงไว้ตั้ง8
ครับ
ตัวครับผม
โอ
โอ้โห
้ เยอะ
อืม
เยอะเลยอ่ะ
มากเยอะมาก
แล้วให้อาหารเม็ดทุกวันเลยแล้วที่ร้านอาหารของผมก็เลี้ยงไว้อีก3 ตัวอ้วนทุกมองเลย
ครับ
น่ารักดี
โอเค
อ้าวเงียบกันหมดเลย <laughs>
พักผ่อนพักผ่อนโอเคพักผ่อนพักผ่อน
โอเค
นะ
โอเคครับพี่พงศ์พี่จ๋าโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ ครับครับ
ครับ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอกาสหน้า
พี่จ๋าพี่พงศ์สวัสดีครับ
ครับผมแล้ว
สวัสดี
บ๊ายบาย
เจอกัน
ครับพี่
ครับ
นะรายการหน้านะ
นัทพี่นัท
สวัสดีนะครับ น้อง
ครับผม
สวัสดี
น้องแมวน่ารักจัง
ครับครับ
สวัสดี
เลยโอ
ขอบคุณมากครั้บพี่นัทครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโต
ใช่ครับ
ครับผม
โน่
ครับ คุณก๊อฟไปแล้วเหรอครับคุณก๊อฟ
ไปแล้ววันที่1 ตุลาเพลงใหม่ลามนูนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคเพลงใหม่ลาวานูนวันที่หนึ่ง
ชื่อเพลงว่าอะไร
ใช่ครับ รอของโปโต้อยู่เมื่อไหร่ตอน
Delivery เหรอ
ใช่ถูกต้อง
ของโปเตโต้น่า
อ๋อเดี๋ยวเรื่อง
จะรอคุยประชุมกับที่ค่ายก่อนรอประชุมค่ายก่อน
สงสัยต้อง ของโปโต้น่าจะแต่ง หลังจากงานแต่งเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะหลังจากงานแต่งก่อน
หลังจากที่ป๊อปบอกว่าน่าจะเขาบอกว่าจะมีข่าวดีว่าจะช่วงปลายปีนี้จะมีเพลงใหม่ต้นปีหน้าจะมีอัลบั้มใหม่
นอนนอนนอน
ใช่ครับคุยกับพี่สันแล้วใช่ไหมพี่สันบอกเลยว่า
ใช่ครับ
อ๋อ อืม
นอนนอน
โอเคครับ
โอเคโอเค พี่พงษ์ไปก่อนนะพี่พงษ์ไปก่อน
แล้วพี่พงศ์ โอเคครับฝันดีนะครับพี่พงศ์สวัสดี
ไปก่อนนะครับโอเค
ครับผม
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีนะครับ
ฝันดีครับ
ครับ
คุณนัทนะครับ
ฝันดีครับ
ครับผม ครับ
โอเคครับได้ครับ
น้องโจโน่วันที่8เอ้ย
ผมไปก่อน
วันที่1 ตุลาเพลงใหม่ลามานูนจัดหนักนะ มันมาก
ใช่ครับ
เอ้าจูโน่เปลี่ยนชื่อ YouTube ใหม่เหรอเพิ่ม YouTube เลยอะไรน่ะจูโน่
ใช่ เออ
จูโน่โปโต้ล็อกดนตรีโอ้โห
จูโน่และไอดอล
เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นครับ
ใช่ครับ ก็
อืมแจ๋วเลย
สำหรับคนที่ไม่สะดวกคนที่ผมบอกว่าน่าจะตอนนี้
สุดยอด
ผมจะไม่สะดวกที่จะคุยเรื่องนักร้องกับแม่ด้วยผมมาคุยกับนัทกับก๊อฟในกลุ่มดีกว่าจะได้ไม่ต้องมาคุยเรื่องนักร้องกับแม่อีกไปก็ได้ ผมว่าคุยกับนัทดีกว่า
อ๋อ โอเคครับใช่ใช่ใช่
นักเรื่องนักร้องที่แม่ไม่รู้เลยนะผมจะไม่พูดเรื่องนักร้องกับแม่อีกแล้วนะ โอเคแล้วนะ
แต่แม่พี่อ่ะชอบพี่ปั๊บมากเลยนะอืมชอบพี่ปั๊บพี่เสก
อ๋อ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าคุณก๊อฟเขาไปเจอพี่ปั๊บมาตั้งแต่เพลงรักแท้ดูแลไม่ได้
ใช่พี่คุณก๊อฟเขาไปเจอพี่ปั๊บตอนที่ถ่ายเอ็มวีรักแท้ดูแลไม่ได้ครับ อืม
ใช่ครับคุณ เพราะว่าช่วงนี้สนุกมากเลยได้เจอกันครั้งแรกกับพี่พงษ์พี่จ๋าแล้วนะครับเพราะว่าเราจะมีไลฟ์สดในก๊อฟบางโปนะครับก๊อฟบางโป
ใช่
จูโน่เดอะไอดอล
อ่า ครับผม
ไอดอล
แล้วมีใครอยากจะเข้ากลุ่มก็เชิญกันมานะครับผม คนที่แบบน้องรู้จักอ่ะ เอาเชิญมาเลยครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายที่เป็นแฟนคลับเบอร์โต้เป็นอะไรต่ออะไรนะครับผม เราได้ไปแก๊ง
พี่มอสเหรอพี่มอสเหรอ
พี่มอสอ๋อพี่มอสรู้จักมานานแล้ว
ผมบอกพี่มอสมาหรือยังผมบอก
อืม
ผมแนะนำเลยผมบอก
เออ ยังไม่แต่รู้จักในเฟซอ่ะเป็นเพื่อนในเฟซมานานแล้วแต่ยังไม่ได้คุยเป็นจริงเป็นจังแบบนี้สักที อืม
อ๋อ ศิลปินคนไหนชอบคนไหนอะไรอย่างนี้ครับคุณนัท
ครับ อ่าเอาไหนค่ายเจนนี่เรคคอร์ดอ่ะคนที่ชอบแบบว่า คอเดียวกับเราอ่ะเชิญมาให้หมดเลยครับเข้ากลุ่ม อ่า
คนไหนเนาะไอคนไหนนะ
หลายคนเลย
ไหน ศิลปินคนไหน
โอเคครับเดี๋ยว นอนก่อนนะครับพักก่อนนะครับฝันดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
ครับโอกาสหน้าที่เจอกันครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับเจอกันในคมนะครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ